นี่ไงชมพู่อยากกินชมพู่ไหม
เลือกเลยน้องปูนเอาถุงให้นะผู้ชายหน่อยลูก
ขายยังไงครับ
โลละ100ค่ะ
โลละร้อย
เก็บใหม่ๆเลยสดๆจากต้นเลยจ้ะ
พิษเอาเก็บหยิบใส่
เอาอันไหนลูกเอาเขียวเอารวมได้นะ
เอารวมได้ใช่ไหมเออ
อ่า เออไม่ให้เขาหยิบเองฝนอยากเออ
วิทย์จับเอง
น้องจะต้องการใช้ความคิดของตัวเอง
เออ
เก่งลูกเก่ง ไม่ให้เขารู้จักเลือกรู้จัก
มาพอแล้วมันเกินแล้ว
คิดเห็น
มันเกินโลแล้ว
โลละ100นะลูก
เนี่ย
ไม่ชอบกินชมพู่ไงพี่
เขา
เออ
จ้าลูก เขาโตขึ้นมาเขาจะได้เก่ง
โลละร้อยนู่น มีฝรั่งด้วย
เท่าไหร่ลูก
ว้าวฝรั่งชอบกินซะด้วย
โอ้ฝรั่ง ฝรั่งไร้เมล็ดเหรอ
ชิมฝรั่งไหมครับ ไม่ไร้ครับมีเม็ดครับ อันนี้สีแดง
เอา
มันมีไหมเลย
มีดมาให้หน่อย
โอ้ฝรั่งเขาเรียกฝรั่ง
อันนี้อันนู้น
แล้วทำไมไม่ผ่า
อะไรนะ
อันนี้หงมี่ค่ะ
ให้หมด
อันนี้กิมจู
อันนี้กิมจุ
อันนั้นราคาเท่าชมพู่ อันนี้ห้าอันนี้60
เออ
รวมได้นะจ๊ะ60กับ
ค่ะ
อืม
100จ้ะ
พี่ชิมดูดิ
ชิมเลยชิมเลยลูก
ชอบกินไหม
ล้างแล้ว
อืม
วิตามินซีสูงลูก
อร่อยเหรอ
เอาไปตรงน้องปูนไปช่วยข้างน้องปูน
อืม อร่อย
ตรงน้องปูนอ่ะลูกข้างหน้าเนาะ
เอาอีกสองลูกได้ไหม
เห็นข้างหน้าไหม
ได้ค่ะได้
ลูกก็ได้พี่
เลือกไหมคะ
พี่ได้สองลูกเลย
เอาหยิบมาเลย เล็กไม่พอ
ล้างมาแล้วครับ ล้างมาเรียบร้อย เดี๋ยวจะทานให้ดูนะครับ ชมพู่เนี่ยเดี๋ยวทานให้ดูเนี่ย ทานให้ดูนะ กินให้ดูนะครับอร่อยไหม หวานมาก ชมพู่หวานมากครับ อร่อยมากหวานมากโลละ100หวานอร่อยอร่อย อร่อยมากขอบอกอร่อยอร่อย ไปหาซื้อนะครับหาซื้อทาน